ครับพี่น้องบ่าวสิงคานเนาะก็ขอสวัสดียามเช้าๆคือเก่าคือเดิมของบ่าวสิงคานครับพี่น้องเนาะ วันนี้ผมเองบ่าวสิงคานก็มาตามเลขธูปยายคือเก่าเด้อพี่น้องมื้อนี้วันพระ เป็นมื้อดับสิบห้าค่ำ สิบสี่ค่ำครับพี่น้องวันนี้เนาะเป็นมื้อดับ ผมเองบ่าวสิงคานก็เลยมาตามเลขธูปยายคือเก่าครับพี่น้องเฮาก็มาเบิ่งมาเอาด้วยกันกับบ่าวสิงคานครับพี่น้องเนาะ มื้อนี้ยายเพิ่นขอไปเพื่อนบ้านเด้อพี่น้องไป พังลาว ข้ามโขงครับพี่น้อง เฮาก็มาเบิ่งมาเอาด้วยกันกับบ่าวสิงคานเนาะพี่น้องมื้อนี้เลขธูป ยายเฮา ยายได้จุดธูปไปหลายเติบครับพี่น้องมาเกือบบ่ทันเนาะเอาสิครับพี่น้องเดี๋ยวเบิ่งเลขธูปด้วยกันเลยครับพี่น้องมื้อนี้เนาะว่ายายเพิ่นได้ตัวใดครับพี่น้อง ธูปไหม้หมดครึ่งหนึงครับพี่น้อง โอ้ลืมเปิดแฟลชครับพี่น้องเอาเปิดแฟลชเบิ่งเนาะ ครับพี่น้องว่าแนมบ่เห็น ออกมาตัวหนึ่งแล้วพี่น้องเนาะ เลขธูปออกมาตัวหนึ่งแล้วโอ้ชัดเอาเหลื่อมพี่น้องเหลื่อมตา ครับพี่น้องเลขธูปยายเด้อมื้อนี้วันพระครับพี่น้องเนาะ เลขธูปยายเพิ่น ผมเองบ่าวเสียงข้างก็มาตามคือเก่าครับพี่น้อง เพื่อเป็นแนวทางให้ เอฟ ซี หรือพี่น้องบ่าวเสียงข้างเนาะ ก็มาตามให้คือเก่าครับพี่น้องมื้อนี้เลขธูปยายเพิ่น แปดออกมาแล้วพี่น้องเนาะแปดออกมาแล้ว เลขธูปยายเพิ่นก็บ่เข้ามาทั้งหมดก็ห้าพระแล้วเด้อพี่น้องเนาะ ยายเราบอกว่าบ่เข้าหาพระแล้วบอก เอฟ ซี ในเด้อแล้วว่าเราก็เป็นห่วง เอฟ ซี คือกันครับพี่น้องเนาะ ปกติเราก็บ่อยากให้ผมมาเฮ็ดคลิปดอกเราว่าญาติ เอฟ ซี ตามหมดเงินหมดทองหลายเนาะ ก็เลยว่าโอ้ยบางท่านมันเบิ่งซื่อๆดอกยายเพิ่นบ่ได้ลงทุนดอก ว่าเพิ่นก็เบิ่งให้เป็นแนวทางเนาะก็บอกอยู่ว่าเป็นแนวทาง คันมักค่อยเอาบ่มักเราก็ผ่านเนาะ เราก็เป็นห่วงอยู่พี่น้องเพราะว่าพวกเขามาหาพระแล้วเนาะทั้งเหมือนหาพระกับพี่น้องเราก็มาเบิ่งมาเอาในการพระนี่ว่าสิเขาบ่พี่น้องเนาะเลขธูปยายเพิ่นเขาบ่เขายายแล้วก็จุดทุกวันพระแล้วพี่น้องเนาะเพราะว่าเราคนมักครับพี่น้องเลขธูปยายแสนเพิ่นก็เคยแตกมาแล้วได้พี่น้องเนาะแตกแสนมาสามเทื่อ นอกนั้นก็เกือบฮอดแสนก็หลายรอบอยู่พี่น้องเนาะเพิ่นก็ได้เรื่อยๆของเพิ่นละเอาก็มาเบิ่งมาเอาด้วยกันกับบ่าวซึ่งคานกับพี่น้องว่ายายสิได้ตัวใดมื้อนี้เนาะข้ามโขงไปเมืองลาวเด้อพี่น้องเอาเลขธูปยายมื้อนี้เป็นวันพระพอดีเป็นมื้อดับครับพี่น้องสิบสี่ค่ำทุกแปดก็ชัดดีครับพี่น้องมื้อนี้เนาะสามโตตรงๆเด้อข้ามโขงมาแรงของวันที่ยี่สิบหกนี่เลขธูปใหญ่สามโตตรงๆโลดแก้มือให้ เอฟ ซี เนี่ยว่าบ่เขามาหลายงวดแล้วเนาะแต่ว่าเลขธูปมื้อนี้ไหม้สาแห้งพี่น้องเนาะไหม้สาแห้งอ่ะก็เบิ่งในกันเรื่อยๆก็บ่ถึงขั้นครับพี่น้องเนาะตอนแรกมาใหม่เลขแปดเกือบหมดแล้วยายเราลุกแต่เช้าแห้งครับพี่น้องมื้อนี้เนาะให้เฮงๆปังๆกันทุกคนเด้อพี่น้องเนาะเลขธูปยายขอเข้าสามโตถือว่าพระนี่ก็ให้ลูกให้หลานตรงๆเด้อภูมิเจ้าที่พุทธเทวดาของภูมิเจ้าที่สุดเทวดาเนาะเพิ่งบารมีภูมิหูแก้วตาทิพย์ยายเราก็ใจดีครับพี่น้องเนาะยามเราได้เราก็แบ่งเบาสินค้าใส่อยู่เด้เราบ่ถิ่มบ่ป๋าเนาะมาเฮ็ดคลิปเราได้เงินพร้อมเนาะมื้อนี้ให้ปังๆเด้อยายสามโตตรงๆให้เข้าคือเก่าลูกหลานสิสิได้มีเงินมีทองใส่เราก็มาตามเลขธูปยายด้วยกันครับพี่น้องเนาะข้ามโขงไปเมืองลาวของวันที่ยี่สิบหกเด้อพี่น้องแปดหกแน่นอนพี่น้องเนาะหกน่าจะเป็นเลขหกครับพี่น้องเนาะแปดหกน่าสิแม่นแปดหกพี่น้องเฮาเป็นธูปไอ้ไข่ครับพี่น้องที่ยายจูดเนาะเป็นธูปไอ้ไข่ แปดหกก็ชัดดีครับพี่น้องเนาะชัดดี วันนี้บ่น่ามีปริศนาเด้อปู่อย่าปิดอย่าบังให้สามตัวตรงๆก็ห้ามปิดห้ามบังเด้อปู่ เห็นคักๆชัดๆโลด ปิดบังลูกหลานเฮ็ดโง่อยู่แปลบ่ได้ ให้เขียนสามตัวตรงๆเขียนตัวเลขชัดๆเด้อเด้อปู่ มื้อนี้ เขียนบ่ชัดลูกหลานแปลบ่ได้เด้แปลบ่ถูกเนาะ ต้องเขียนให้ชัดๆทุกตัวเลยแล้วก็ให้ นำไปเบิ่ง เด้อมื้อแลงสอง สองทุ่มครึ่ง อยู่ประเทศลาวก็ไปให้จับใส่เด้อปู่ ไปจับใส่สามตัวตรงๆโลด อยู่ประเทศลาวมื้อแลงสองทุ่มครึ่งเด้อปู่นำไปเบิ่งเด้อ ให้แล้วก็นำไปเบิ่งไปจับใส่ สามตัวโลด เบิ่งแล้วก็จับใส่เลขที่ได้ก็หก เลขที่ได้ก็แปดหก เด้อปู่ไปจับใส่เด้อ มื้อแลงสองทุ่มครึ่งจับใส่สามตัวตรงๆโลด ไปเมืองลาวไปเที่ยวบ้านเมืองบ้านพี่บ้านน้องแล้วก็จับเลขใส่โลด เลขธูปยายเพิ่นเด้อพี่น้องมื้อนี้ เป็นวันพระมื้อนี้เนาะ เลขธูปยายก็บ่เข้ามาหาพระแล้วยายว่า บอก เอฟ ซี ให้แหน่เด้อแล้วว่า ก็บ่เป็นหยังดอกยายเอ้ยว่า ก็บอกเพิ่นอยู่ว่าเฮ็ดคลิปเพื่อเป็นแนวทางเบิ่งก็เพิ่นก็สิพิจารณาญาณดอกยายว่า มักเพิ่นก็สิตามบ่มักเพิ่นก็ผ่านล่ะก็เลยว่า ก็ขอบคุณ เอฟ ซี ทุกท่านเนาะที่ให้เป็นกำลังใจบ่าวสิงคานแล้วก็ให้กำลังใจยายเพิ่นตลอดเนาะ ก็ขอบคุณ เอฟ ซี ยายเพิ่นที่ติดตามยายเพิ่นตลอด เนาะ ขอบคุณหลายๆทุกท่านที่กดไลค์กดแชร์กดติดตามให้เนาะ ขอให้ทุกคนเฮงๆปังๆถูกเลขสามตัวเด้อ มื้อนี้ ให้เข้าสามตัว อ่ะตัวเลขครับพี่น้อง แปดหกศูนย์เด้อพี่น้อง แปดหกศูนย์สรุปตัวเลขแปดหกศูนย์พี่น้อง เลขธูปยายมันที่แปดหกศูนย์ขอให้ทุกท่านเฮงๆปังๆรวยๆกันทุกคนเด้อพี่น้องแปดหกศูนย์ ครับพี่น้องอ่ะ ผมเองบ่าวสิงคานขอบคุณทุกท่านเนาะ ที่เข้ามาเบิ่งเข้ามาชมบ่าวสิงคานและให้กำลังใจยายเพิ่น ผมเองก็ขอบคุณและก็ขอสวัสดีทุกท่านครับผมสวัสดีครับ